สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง คลิป Random นี้มาในหัวข้อ ใครอยากชัดเจนในความรักกับคุณ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกด้วยเถอะค่ะ ขอเช็คพลังงานของคุณ10ใบค่ะ 5เหรียญค่ะ The Tower The Hangman The World 9เหรียญค่ะ 6ดาบค่ะ X of Cup ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ The Lover ค่ะ Queen of Swords ราชินีไม้เท้าค่ะ 8ไม้เท้าค่ะ โอเค ใต้ไพ่เป็น3ดาบค่ะ พลังงานของคุณณตอนนี้ ในขณะนี้คุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์ คุณมีการจบความสัมพันธ์อย่างกระทันหัน เป็นการจบแบบไม่เหลือเยื่อใย เป็นการจบแบบถาวร คุณกำลังใช้สติพิจารณาถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา คุณทบทวนตัวเอง ว่าคุณควรจะเลือกทางเลือกไหนให้กับตัวเองเพื่อที่จะให้คุณมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ด้วยความผาสุกด้วยความสมบูรณ์พูนผล พลังงานของคุณถูกจักรวาลเปลี่ยนแปลง ให้คุณได้เดินออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆ ความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบไป แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ความสัมพันธ์ใหม่ ซึ่งคุณจะได้เจอคู่แท้ ผ่านในเรื่องของการทำงาน ผ่านในเรื่องของผู้ร่วมงาน หรือหุ้นส่วนทางการงาน ดังนั้นพลังงานเก่าๆที่มองว่าเป็นสามดาบ เป็นความไม่ชัดเจน เป็นความรู้สึกคลุมเครือที่เกิดขึ้นกับคุณในครั้งอดีตได้จบลงแล้วอย่างสิ้นเชิง ซึ่งคุณเองตอนนี้ให้คุณค่าในเรื่องของการทำงาน แต่อันมองว่ากำลังจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาชัดเจนกับคุณ คุณอาจจะได้มีเกณฑ์ของการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์อีกครั้ง เดี๋ยวอันขอดูพลังงานของคนที่อยากจะชัดเจนในความรักกับคุณ ดูกันว่าพลังงานของเขาจะเป็นอย่างไร King of Cups Ten of Cups The Tower ได้ไพ่ The Tower เหมือนกันกับคุณ Page of Cups เด็กถือถ้วย Nine of Swords Seven of Coins. Queen of Wands. Two of Cups. Ace of Swords. Ace of Wands แปดไม้เท้าค่ะ ใต้ไพ่เป็น Ace of Cups มีพลังงานของเลข8 เลข8คนที่เกิดเดือนสิงหาคม เขาเองก็จบความสัมพันธ์กับความรักเช่นเดียวกับคุณ มีพลังงาน energy คล้ายๆกันกับคุณ ณ ตอนนี้เองเขาก็เพิ่งจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็น toxic ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เป็นเนื้อคู่ของกันและกัน เขามีการจบและเริ่มต้นใหม่ ยังมีหัวใจ ยังมีไฟฝัน ยังมีความรักหลงเหลืออยู่กับเขา เขาได้นำความรู้สึกดีๆกอดเก็บเอาไว้ เพื่อที่จะรอใครสักคนเช่นเดียวกันกับคุณ แล้วเขาก็หันหน้าเข้าหาในเรื่องของการทำงาน เขาใช้เวลาที่มีณตอนนี้ทำงาน มุ่งหน้าในการสร้างเงิน สร้างงาน สร้างรายได้ เขาพยายามที่จะค่อยๆปรับเปลี่ยนพลังงาน ความเจ็บปวด ความ toxic ให้ดีขึ้น น่าจะเป็นคนในราศีธาตุดินมังกรพฤษภกัน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เป็นได้นะคะ เขาตอนนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน เขาเองก็อยากจะนำความรักที่เขามีเก็บไว้ให้ใครสักคนหนึ่ง ที่มองว่าอยากให้เป็นคู่ชีวิต อยากให้เป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงของเขา เพราะเขารู้สึกเหนื่อยกับความรักที่ผ่านมาที่ไม่ได้เป็นไปอย่างหวัง เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่คบแล้วรู้สึกเป็นพิษ คบแล้วทำให้จิตใจห่อเหี่ยว ทำให้ชีวิตหน้าที่การงานแย่ลง มีพลังงานของเลข8ถึง3ใบ อันมองว่าน่าจะเป็นคนที่เกิดเดือนสิงหาคม เดือน8 ราศีสิงห์ ธาตุไฟ เมษ สิงห์ธนู เขากลัวนะคะ เขากลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็กลัวที่จะกลับไปจบ กลับไปเจ็บแบบเดิมอีก คล้ายๆกับว่าเขาได้ผ่านมรสุมของความรักมา ทำให้เขารู้สึกว่าเขาหวาดกลัว เขาหวาดกลัว เขาระแวง เขารู้สึกไม่ไว้ใจใครที่จะเข้ามาในความรัก รู้สึกมี safe zone มีพื้นที่ของตัวเอง รู้สึกได้ถึงพลังงานของคนที่พยายามจะปกป้องหัวใจตัวเองอย่างถึงที่สุด ซึ่งอันไม่ทราบนะคะว่าคุณกับเขาคนนี้ได้เจอกันหรือยัง ณ ตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ได้เจอเขา คุณจะมีโอกาสได้เจอกันกับเขา แต่ถ้าคุณเคยจบ เคยเลิกความสัมพันธ์กันไปแล้ว เคยมีเหตุการณ์ที่เกิดความพังทลายในความรักแล้ว มองว่าคุณกับเขาอาจจะมีเกณฑ์ได้กลับมาคบ กลับมาพูด กลับมาคุยกันใหม่ ซึ่งอาจจะมีการเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันใหม่ โดยเริ่มจากการเป็นคนรู้จัก หรือเริ่มจากการเป็นเพื่อน แล้วค่อยๆเจริญเติบโตงอกงามขึ้นอีกครั้ง อาจจะมีการเยียวยาจิตใจ ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง อย่างน้อยอันเห็นว่า 8 สัปดาห์ หรือ 8 เดือน หรือคุณอาจจะคบกันมาเป็นเวลา 8 ปีแล้ว รู้จักกันเป็นเวลา 8 ปีแล้ว แล้วมีการเงียบหายกันไปว่าด้วยเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็มีการวนกลับมาเจอใหม่ โชคชะตานำพาคุณทั้งคู่กลับมาเจอกันใหม่ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคนที่เคยคบกันแล้วห่างกันไปสักระยะหนึ่งแล้วได้กลับมาเจอกันอีก ทีนี้อันขอดูพลังงานโดยรวมว่า แล้วความรักระหว่างคุณกับเขาจะมีความชัดเจนขึ้นไหมคะ จากนี้ไปความรักระหว่างคุณกับเขาจะมีความชัดเจนขึ้นไหมคะ Queen of Pentacles Death อันเข้าใจว่าเป็นพลังงานความรักของคนที่เคยอยู่ในชีวิตกันและกันมาก่อน แล้วจบกันไปเลิกกันไป มีการทะเลาะบาดหมางกันไป ซึ่งความบาดหมางใจนั้น ความหน่ายแหนงแคลงใจนั้นกำลังจะจบลงระหว่างคุณกับเขา สองดาบ เจ็ดไม้เท้า มีพลังงานของเลข7 คนเกิดเดือน7 ราศีกรกฎ พลังงานของธาตุดิน ราศี มังกรพฤษภกัน 10 ดาบ Knight of Pentacles ไพ่ใบเดิมนะคะ Knight of Pentacles Wheel of Fortune Knight of Swords Judgment เอาละ อันเข้าใจพลังงานนี้แล้วค่ะ The Hermit โอเค ในพลังงานนี้อาจจะมีคน ธาตุดิน มังกรพฤษภ ราศีกัน ขึ้นมานะคะ คนเกิดเดือนกันยายน ลัคนากัน ราศีกัน ดาวศุกร์ ดาวจันทร์กัน น่าจะเป็นคนเก่าๆ คุณกับเขา อันจับพลังงาน energy จากไพ่ได้คือ ความเป็นคนรักกัน ความเป็นคนรู้จักกัน เป็นคนเก่าๆในชีวิตของกันและกัน ที่มีการจบความสัมพันธ์กันไป อย่างฉับพลัน อย่างทันทีทันใด แล้วคุณก็มีการแยกย้ายกันไป อาจจะมีราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกขึ้นมานะคะ แล้วคุณก็แยกย้ายกันไปด้วยภาระหน้าที่ในเรื่องของงาน และโชคชะตานำพาให้คุณทั้งคู่ได้แยกจากกันไป แล้วคุณก็ไปสู้ไปไฟท์ไปลุยกับงาน คุณทั้งคู่ต่างทุ่มเทให้กับการทำงาน แล้วคุณทั้งคู่ก็มีพลังงานของการแยกกันไปในเรื่องของความไม่เข้าใจ ความไม่เข้าใจในความคิด ความไม่เข้าใจในการกระทำ ความไม่เข้าใจในด้านของคำพูด คุณไม่เปิดใจคุยกัน ไม่พยายามที่จะปรับความเข้าใจกัน หรือมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เป็นคนแข็ง เป็นคนที่ตัดสินใจเร็ว คิดเร็ว ทำเร็ว ทำให้ความสัมพันธ์นี้ต้องเกิดการทะเลาะบาดหมาง เกิดการแยกกันไปอย่างกระทันหัน และเกิดการจบ แต่โชคชะตาบอกว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จักรวาลจะดึงคุณทั้งคู่ให้กลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง เขาจะดึงคุณทั้งคู่กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น ความสัมพันธ์ที่เข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น โชคชะตาต้องการจะทดสอบคุณทั้งคู่ ว่าคุณอันที่จริงแล้วคุณมีความรู้สึกอย่างไรต่อกัน เพราะถ้าโชคชะตาไม่เหวี่ยงคุณออกไปจากกันและกัน คุณจะไม่มีทางรู้เลยว่าคุณทั้งคู่รักกันมากแค่ไหน โชคชะตาจึงต้องส่งบททดสอบมาเพื่อจะวัดใจคุณทั้งคู่ ว่าอันที่จริงแล้วคุณมีความอยากเป็นครอบครัวกันหรือเปล่า คุณมีใจให้กันมากน้อยแค่ไหน จึงได้ส่งบททดสอบครั้งสำคัญในชีวิตของคุณทั้งคู่มา ทำให้คุณขาดการติดต่อ ขาดการเจรจาพูดคุย มีการจบการบล็อกกันอย่างกระทันหัน มีการเลิกลา มีการสิ้นสุดความสัมพันธ์ แล้วในวันนี้ ณ ตอนนี้พลังงานของคุณก็ถูกดึงกลับมา ให้ได้พบได้เจอกันอีก ให้มีความเข้าใจกันมากขึ้น แต่ในความรักครั้งนี้ การกลับมารักกันครั้งนี้ของคุณทั้งคู่ อันมองว่าคุณจะมีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น เพราะเวลาได้ทำให้คุณรู้ว่าไม่มีใครสำคัญเท่ากับคุณและคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ซึ่งต้องขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้คุณทั้งคู่ได้รู้ใจกัน ว่าอันที่จริงแล้วคุณไม่สามารถจะตัดกันออกไปจากชีวิตได้ คุณและเขาไม่สามารถจะตัดกันและกันออกไปจากชีวิตได้ คุณและเขาจึงต้องกลับมาเป็นครอบครัวด้วยกันอีกครั้ง แต่คราวนี้จะมีความชัดเจนขึ้น ถึงขั้นได้มั่นหมายได้แต่งงาน จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ได้มีการเฉลิมฉลองในความสัมพันธ์ ได้เป็นที่รู้กันทั่วไปของแวดวงเพื่อนฝูง สิ่งต่างๆที่เป็นอิทธิพลให้คุณทั้งคู่เกิดการเข้าใจผิดกัน จะสามารถปรับความเข้าใจกัน เมื่อเวลานี้มาถึงโอกาสมาถึงจังหวะที่ใช่มาถึง คุณก็จะสามารถดำเนินชีวิตด้วยความรักด้วยความอบอุ่นด้วยความเมตตากันไปได้ คุณจะผ่านอุปสรรคเรื่องราวเลวร้ายต่างๆ คุณทั้งคู่จะมีความรักความผูกพันให้กัน มีความแน่นแฟ้นให้กันมากยิ่งขึ้น มีความเข้าใจให้กันมากยิ่งขึ้น ก็ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ